สองนะครับ
วันนี้เรามาต่อกันกับการอยู่รอคอยรถที่หน้าต่อดินแดนนะฮะ
ใช่ครับแสงอรุณแห่งยุติธรรมครับเนี่ยความยุติธรรมมาแล้ว
ดอนรถจันติด
ที่ทำอะไรอะเรารอมาสิบกว่านาที
ดาวจับติดครับโอ้มีเกี่ยวครับ
แต่ที่อยากจะบอกนะฮะ ที่ผมถ่ายตรงนี้ได้เพราะอะไรครับ
ครับ
แม่งไม่มีแท็กซี่
<laughs> แท็กซี่มันไปไหนวะ
ยืนรอมายี่สิบนาทีแล้ว เนี่ยครับคือเขายืนรอจนเมียตามแล้วครับ
โอเคเห็นนิดนึงพอครับ
คือเขาเมียตามแล้วต้องเข้าใจเขาเราไม่ยุ่งกับเขา
โอเคครับโอเคครับต้องเข้าใจครับเข้าใจครับ
โหแม่ง
แสงอรุณแห่งความยุติธรรมครับ
ดาบออฟจัสติงอะ
โอ้โหดูดิเปิดมาเหมือนสวรรค์แบบเปิดประตูให้แล้วเปิดอะไรว่าแท็กซี่ไม่มาเลยอ่ะขอข้ามมาก่อนนะครับโอเค นี่ครับ โอ้โห
เฮ้ยคนหยุดคนหยุดอยู่แล้ว
โอเคครับ เฟี้ยวมากเลยอะ
ผ่านไปจะมีแต่ฝนโปรยปลาย
ผ่านไปเกือบหนึ่งนาทีในคลิปแล้วดู ยังยังกากๆอยู่เลยอะดูดิ รถยังไม่มาสักทีเฮ้ยเนเล่เหรอซื้อสักคันไหม ไม่ไม่ใช่ซื้อซื้อไอติมหน่อยไหมไอ้เหี้ยพูดเหมือนซื้อเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับเนเล่
ตอนนู้นน่ะเขาโบกกันตั้งนานแล้วนะฮะ
ครับแต่นั้นอะ
ตรงนู้นนะเห็นแก๊งนั้นรู้ไหมเขาโบกมาตั้งนานแล้ว
ใช่ครับ
มาก่อนผมประมาณสี่สิบนาทีแล้วอะเขายังไม่ได้รถเลย
ใช่ครับเฮ้ยอย่าผัวโหเยอะ
ผมก็ผมก็ไม่หวังแล้วกัน
แม่เขาเขากำลังรอหัวร้อนเนี่ยยืนรออยู่
ผมก็ไม่หวังแล้วละกันนะฮะอนาเลย
โอเค ถอยกลับถอยกลับถอยกลับโอ้โหเขาก็หัวร้อนเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้นะครับเดี๋ยว CommanderPanzer TH จะลงคลิปใหม่นะฮะ
ถ้าเป็นไปได้นะครับ
รีวิวรถถังนะฮะอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่ะ อะไรสักอย่าง
แล้วก็มาตูนคู่กับมาร์แบนเดอร์
เอาอะไร
ถ้าเป็นไปได้ โอเคครับ
จริงๆอยากปั๊มไทเกอร์พีอ่ะ
อ้าวไทเกอร์พีมาแล้ว
ก็ตามนั้นแหละครับ
อ่าลองดูลองดู หวังว่าวิกตอรี่ไม่ตกเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหน้าเขา ที่จะถ่ายเขาอีกเกียนเขา
ผมเริ่มหยุดตกแล้วก็โอเคครับ
เฮ้ยจาเดน เฮ้ยเฮ้ยจาเดนเฮ้ยจาเดน
เห็นไหมครับก็
เดี๋ยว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 
มาแท็กซี่ก็วิ่งผ่านไปเฟ้วไปเลยไม่คิดจะมาจงมาจอด
อ่าพอละเลิก
คลิปนี้บ่นเยอะแล้วครับ บาย
บาย